ผัดผักบุ้งเปิดแก๊ส น้ำมัน พริกกระเทียม แม่หมูเลยหมูหมู ขอบใจ น้ำมันหอย เต้าเจี้ยว ผงนัว น้ำตาล คน
ผักบุ้ง
ผักบุ้งโยนมาเลย ขอบคุณ <laughs> เรียบร้อย รับนะ ผักบุ้งลอยฟ้า <laughs> กินเลย
เอาเหรอ อุ้ย
อืม
รสชาติเยี่ยมมาก
อืม อืม สุดยอด
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อืมไง
แต่ร้อน อร่อยมาก
อืม
แม่แม่
แม่
แม่
บุ้งผัดผักบุ้ง
อือหือแม่มา
บุ้งหวานโชว์เลยแม่
มันลอยจริงๆเหรอ
ลอยฟ้าด้วย
ข้าชิมหมูก่อน
อร่อยอ่ะ
อือหื
อร่อยเลยอ่ะ
อเชฟที่ไหนอ่ะ
อิตาลี
เอ็กซ์เรย์
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปหาขายกันไหมเราลอยฟ้าเนี่ยโยนมาเหลือเท่านี้เนี่ย
เยี่ยม
อืมอร่อยจริงว่ะ